สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD โอ้โหห่างหายไปนานครับจ่าไม่ได้ทำคลิปมาเกือบ 3 อาทิตย์นิดๆละ คือแบบนี้ครับจ่าเพิ่งยุ่งกับการซื้อบ้านใหม่นะครับใช้เวลาโอ้เดี๋ยวจ่าจะมาทำคลิปเล่าการซื้อบ้านในอเมริกาแบบใช้สวัสดิการทหารนะครับมันมีสิทธิอะไรยังไงแล้ว จ่านี่มีโอกาสเป็นจ่าคลั่งไหมแบบโดนซื้อบ้านผิดถูกโกงถูกนายอย่างงู้นอย่างนี้ไหมต้องมาเจอประสบการณ์การเล่าของจ่ากับการซื้อบ้านในอเมริกาสไตล์ทหารนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะโอ้ยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวัน Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้าวันที่เขา ฆ่าไก่งวงกันแล้วก็มีประเพณีนู่นนู่นนี่นี่เยอะแยะไปหมดนะครับหยุดยาว4วันแล้วก็คริสต์มาสปีใหม่โอ้โหเยอะแยะไปหมดจ่าเลยยุ่งครับช่วงนี้ขออภัยครับแต่เขาบอกเลยว่าโอ้ยก็ต้องหาขนาดขึ้นฮอดหลายๆ คิดถึงนะครับโอ้โห I miss you ทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยครับจ่าคิดถึงทุกท่านนะครับแล้วก็ ก็เลย ต้องทำคลิปให้ได้เพราะว่ามันห่างหายไป เกือบ3 อาทิตย์แล้วอะนะแหมจ่าก็คิดถึงนะก็เลยต้องทำคลิปนี้แล้วเจอคำถามดีๆพอดีก็เลยคิดว่าเฮ้ย คำถามนี้หยิบมาทำเป็นคลิปได้เดี๋ยวมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่าคลิปนี้มีอะไร จะเอามาคุยทำไมนะครับก่อนที่จะเข้าไปในคำถามที่ มีคนทาง Facebook ถามมาจะขอแจ้งอย่างหนึ่งว่า ปีนี้ปังปุริเย่ปัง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  ปังยังไงเหรอครับ มีข่าววงในโทรมาแจ้ง FaceTime หาจ่าเลยโอ้โหบอกว่า จ่า หมายถึงพี่น้องทหารอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับ หลังไมค์มาหาจ่า FaceTime มาบอกเขาบอกว่า กระซิบแบบ เบาๆ ปีนี้20 23โคบาโกลพบุรีเจอกันครับครั้งนี้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนแบบเอาอินทรีไปข่ม ก็พือปีก เผื่ออินทรีจะ ดันมังกรออกเอ้ยไม่ใช่สิไม่พูดเล่นขำๆนะครับไม่มีก็คือว่า มีข่าววงในมาบอกนะครับว่าครั้งนี้จะฝึกใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆเยอะมากเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ปี2 ปีผ่านมาเพิ่งหมดโควิดนะหรือปีนิดๆแล้วทหารยังไปไม่หมดนะปีที่แล้วก็ถือว่าใหญ่โตนะ มารีนก็ไปอาร์มี่ก็ไปนะครับไอ้ทบนยไปกันหมด แต่ว่ายังไม่ถึงระดับที่แบบบูมบูมบูมเพราะว่ามันยังโควิดอยู่แต่ปีนี้ปลดล็อกทุกอย่างโอ้โห ถึงมีความรู้สึกว่า มีสายวงในโทรมานี่มันบ่ธรรมดา มาธรรมดา บ่ธรรมดานะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ว่าจ่าคงไม่ได้ไปนะครับไม่ต้องถามนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงกับสายงานของจ่านะครับสายงานของจ่าเนี่ยคือ เน้นการหาคนเข้ามาเป็นนะครับโดยการไป recruit หรือว่าสัสดี เอากันง่ายๆแล้วกันสัสดีแล้วกันแต่โดยการที่ว่าไม่มีการเกณฑ์ทหารที่อเมริกานะครับจ่าก็ต้องสอนน้องๆเป็นครูฝึกให้น้องๆทหารเรือเหล่านี้ไปหาคนเข้ามาสมัครเป็นทหารเพราะฉะนั้นไม่ตรงกับสายงานของจ่า ก็เลยไม่ได้มีโอกาสไป มีโอกาสไปเป็นล่ามไหมก็มีโอกาสนะครับแต่ด้วยการที่ว่ากองทัพอเมริกาเนี่ยมีพี่น้องทหารอเมริกันเชื้อสายไทยเยอะมากเลยทั้งในทบทรนะครับแล้วก็นยนี่ก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับแต่เขาบอกได้เลยว่ามีเยอะมากนะครับน้องๆพูดภาษาไทยสอบภาษาไทยแล้วเขาได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษด้วยนะก็มีความสุขของเขาแล้วจ่าเชื่อว่าน้องๆเหล่านั้นแหละถ้าเขาได้ไปเขาจะติดต่อมาหาจ่าแล้วก็จ่าก็จะ เก็บบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆเหมาะๆเนาะแบบพี่น้องไทย พี่น้องอเมริกัน ประสานความสามัคคีกันและกันก็จะมาเป็นทำเป็นเรื่องเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันโอ้โหจ่าสาธยายมาละ4 นาทีปลายแล้วยังบอกโอ้ยังบอกเข้าเรื่องเลย อู้ยังเป็นยังมาครับวันนี้จ่าเจอคำถามนี้แล้วจ่าคิดว่ามันเป็นคำถามที่ดีมากนะเพราะว่าทุกท่านหลายท่านคงจะงงไม่เชิงว่างงแล้วกันแต่คงคิดว่าเฮ้ยกองทัพที่ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะทำไมความระเบียบของเขาไม่มีเลยใช่ไหมมันคือคำถามแบบนี้ครับพี่จ๋าครับผมสงสัยทำไมทหารอเมริกาไม่เรียงตามลำดับไหล เวลาเข้าแถวหรือเรียงเฉพาะตอนฝึกผมเห็นหลายคลิปมากครับ คือแบบนี้ครับ ถ้าไปโรงเรียนทหารเนี่ยนะไม่ว่าโรงเรียนพลทหารโรงเรียนนายเรือนายร้อยแล้วแต่ช่วงเวลาเข้าไปฝึกเนี่ย ทุกคนต้องเรียงลำดับไหลอยู่แล้วนะครับด้วยการที่จัดระเบียบวินัยในการที่ ให้ปลูกฝังน้องๆให้การทำเข้าแถวเป็นยังไงแต่เราไม่ค่อยเน้นเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ เราเน้นช่วงฝึกเข้ามาแรกๆให้เขาเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันดูดีมันดูดีมันดูดีแต่จริงแล้วมันก็อาจจะมีมากกว่าดูดีมีทั้งวินัยมีดู แบบบ่งบอกว่ามีวินัยมากในหน่วยนี้กองนี้อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นเป็นช่วงฝึกมีอีกไหมที่เขาจะเรียงลำดับไหลมีครับอย่างกับพิธีต่างๆนะครับพิธีที่เป็นทางการพิธีทางการของกองทัพเรือนะไม่ใช่พิธีทางการอย่างกับ งานเกษียณจ่าหรือว่างานติดยศใครอันแบบนั้นคือสมัครใจใครไปก็ไปไม่ได้มีบังคับ แต่ว่ามีงานอะไรที่เรียงลำดับไหลก็มีประมาณนั้นแหละครับแบบไปเป็นหูเป็นตาให้กับ ข้างนอกรั้วค่าย แบบนี้ก็จะดูหน่อยก็จะดูดีหน่อยก็ทุกคนก็จะรู้กันว่าโอเคเรามาข้างนอกนะเราต้องเป็นหูเป็นหน้าเป็นตาให้กับกองทัพเราจะมา เตี้ยสูงเตี้ยสูงเตี้ยไม่ได้นะครับแต่ก็แล้วแต่อย่างดี แต่ก็แล้วแต่นะครับว่า จ่าของกองนั้นเขาจะ strict แค่ไหนเขาจะอะไรยังไงแต่เขาฟรีสไตล์แต่ว่ากองทัพเราไม่เน้นนะครับ ไม่เน้นเพราะว่า เราให้เนื้อที่ กับทหารใหม่ๆนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาถูกฝึกมาแล้วเขาเข้าไปหลักสูตรเรียงลำดับไหลต่างๆพอมาถึงชีวิตจริงแล้วเนี่ย เราเน้นเนื้องาน นะครับ มาเข้าแถวเช็คชื่อใช่ไหมแบบตอนเช้ามาเช็คชื่อจะเรียงลำดับแถวทำไมก็ ไปเขาขานชื่อคุณรับชื่อแค่นั้นแหละการเรียงลำดับมันจะ ทำให้คุณ ระบบการทำงานด้อยลงไหมไม่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งในเรือนะที่เรียงลำดับอย่างเช่นพวกที่โดนทำบน หรือทันบนไม่รู้จะพูดศัพท์ถูกหรือเปล่านะเหมือนโดนลงโทษนะครับแบบว่าไปมีคดีอะไรข้างนอกอะไรเงี้ยเขาก็จะมาใส่พวกนี้ก็จะเป็นชุดต่างๆอย่างเช่นชุดสีแดงบ้างหรือว่าเดินไปเดินมาก็จะมีป้ายติดนะครับพวกนี้เขาจะออกนอกเรือไม่ได้หรือออก เขตทหารไม่ได้คนเหล่านี้แหละกลุ่มนี้จะถูกแบบเคร่งนะครับในการให้เรียงลำดับแถวสูงสูงสูงน้อยสูงน้อยสูงน้อยจนถึงต่ำสุดนะครับก็จะมีการเรียงลำดับแบบนั้น แต่อย่างที่จ่าบอก ถ้าไม่มีงานถ้าไม่ได้ถูกลงโทษ คือคุณจะเข้าแถวยังไงก็ได้ขอให้มันตรงกันแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ต้องให้แตกแถวนะครับการที่เรียงลำดับสูงต่ำเนี่ยมันสำคัญไหมไม่นะครับจะเห็นกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทบ ทรทอนยแล้วก็อวกาศนะ เรา พอเราคุณจบหลักสูตรมาแล้ว เราปล่อยฟรีสไตล์ให้คุณเราปล่อยให้คุณ ขอให้มีวินัยในตัวให้เราเชื่อมั่นนะครับว่าคุณจบหลักสูตรมาแล้วคุณเข้าใจแล้วแหละ เราขอให้คุณเคารพ เครื่องแบบของคุณเคารพ ทหารกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วไอ้การที่จะต้องมาเรียงลำดับแถวต้องมาหันซ้ายหันขวา ไม่ครับไม่นะไม่ แต่ขอทิ้งท้ายไปแบบนี้นะครับแต่มีกองทัพหนึ่งที่เคร่งมากๆและจ่าของหน่วยหรือจ่าของกองเขาเนี่ยจะเคร่งมากๆนั่นคือนย นี่เนียบมากๆไม่ว่าจ่าจะไปงานจบหลักสูตรต่างๆนะอย่างที่จ่าได้มีประสบการณ์ไปกับ ไปจบงานจบหลักสูตรของพี่น้องทหารนาวิกโยธินไทยที่ไปฝึกร่วมกับนาวิกโยธินอเมริกาหลักสูตรในอเมริกาจ่าก็ไป งานจบหลักสูตรของเขา เขาบอกเลยว่าเขาเนียบมากๆในการที่เดินแบบยื่น ทหารเรือไม่มีนะทหารเรือเดินปั๊บปั๊บโอเคถ่ายรูป ประกาศนียบัตรรับไปถ่ายรูป ยิ้มนะครับแต่นาวิกโยธินเนี่ย จะไปมาละ เคร่งเครียดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพไหนที่มีโอกาสที่จะเรียงลำดับ สูงหรือว่าลำดับไหลนะ นาวิกโยธิน ถึงแม้จะจบหลักสูตรแล้ว แต่กองทัพนาวิกโยธินหรือว่า กองทัพนาวิกโยธินเนี่ยมีความเคร่งมากๆมีความรู้สึกว่า เขาจะไม่ปล่อยให้น้องๆทำตามอำเภอใจนะครับแต่กองทัพ ทางกองทัพเรือนะครับกองทัพบกนะเราไม่ค่อยเน้นอะไรกันมากขอให้เน้นคุณภาพในการที่ทำงานขอให้เราเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับว่าเราก็ถึงแม้ว่า เรารู้ว่าคุณยศสูงแต่อย่างไรก็แล้วแต่ยศสูงก็ต้องให้ความเคารพของ คนในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของคนทหารที่ยศต่ำกว่าส่วนคนที่ยศต่ำกว่าก็ต้องให้ความเคารพกับทั้งที่เขายศสูงกว่าเราและก็ความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นมันถ้าเรายังไงอะถ้าคุณทำนิสัยเลวๆกับคนตรงข้ามแล้วคนตรงข้ามเขาก็ทำเร็วๆกับสมัยคุณนะครับเพราะฉะนั้นมันเราก็ตัดปัญหาด้วยกันที่ว่าก็เราเคารพซึ่งกันและกันแค่นั้นจบ นะในเนื้องานอาจจะมีทะเลาะปากเสียงอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายมาพอเราเดินออกจากห้องนั้น พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่นะครับ วันนี้จ่าก็ทำคลิปมาเล่าเพราะว่าอยากจะทำให้พี่ๆน้องๆทุกท่านเพราะคิดถึงจริงครับแต่ว่า ด้วยความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างนะครับจ่าเลยไม่มีเวลามาทำคลิปให้ทุกท่านได้ฟังแต่วันนี้ดีใจและก็คิดถึงทุกท่านครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้จ่าไปก่อนครับสวัสดีครับผม